สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวคุกกี้รสไลเล็กนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา สาม ดาวนะ จากคลิปที่แล้วนะครับที่สุ่มไป หกหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ เดี๋ยวมาดู skill ของไลเล็กกันนะครับ skill ของไลเล็กนะครับสร้างความเสียหายหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับเมื่อโจมตีปกตินะครับสร้างความเสียหายเพิ่มนะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีทุกครั้งนะครับเมื่อที่ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบ วินาทีนะ อืม น่าเป็นสาย support นะ เวลาอะไรใส่ skill อะ มันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้คุกกี้ตัวอื่นด้วยนะครับ ประมาณอย่างนั้นนะ จากที่ผมคาดเดานะ cool time นะครับ สิบสาม วินะ ถือว่า cool time ไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับการออก skill นะ เดี๋ยวผมลองอัพแล้วกัน เดี๋ยวลองอัพสักเลเวลสามสิบนะครับ โอเค อัพไปสามสิบก่อนนะครับ มา skill ก็เลเวลสามสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มมา หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม การใส่ท็อปปิ้งผมยังไม่แน่ใจนะว่าใส่อะไร ผมลองใส่เป็น cool time แล้วกันนะครับ อ่า ให้มันซับบ่อยๆนะ อ่ะ มันใส่ซับใช่ปะ ผมเลยใส่ cool time นะครับ ให้มันซับบ่อยๆนะ เดี๋ยวลองไปทดสอบนะครับ ตีมอนดูนะว่า skill จะเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
ด่านที่ผมทดสอบนะครับ จะเป็นด่านปกตินะครับ เจ็ดขีดสิบห้า นะ จะเป็นมอนแบบรวมหมู่นะครับ เหมาะสำหรับ skill ของไลแลกนะครับ เดี๋ยวก็ไปทดสอบกันเลยนะครับ ส่วนคุกกี้ที่ผมเอามาลงนะ จะเป็นเครปนะครับ แล้วก็เอาเปรียวมาฮิวนะครับ สมบัติก็เหมือนเดิมครับ ตำรานาฬิกาแล้วก็เข่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู skill ของไลแลกกันนะครับ นี่ครับ ตีธรรมดานะ เหมือนจะร่อนจานนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ดูนะครับ นี่ครับ มันจะเพิ่มความเสียหายให้กับคุกกี้สองตัวด้วยนะครับ เพิ่มความเสียหายเครปแล้วก็เพียวด้วยนะครับ เป็นตัวสาย sup นะครับ ผมว่าเอาเครปกับเพียวมามันไม่เห็นผลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมลองเอาแม่ชีมานะครับ ว่ามันจะเห็นผลต่างหรือเปล่านะครับ นี่ครับ การสาด skill นะเลเวลสามสิบก็ damage ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ติด critical ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ ก็ประมาณนี้นะ damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ นี่ แล้วก็การออก skill ปาจานนะครับ มันจะช้านะครับ ที่เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ มา เดี๋ยวผมลองเอามาทดสอบกับแม่ชีดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็เอาแม่ชีมาลงมานะครับ เดี๋ยวมาดูการ combo skill กันนะครับว่ามันจะเพิ่ม damage ให้แม่ชีได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย มา มาสู่ในเกมกันนะครับ เดี๋ยวให้แม่ชียิงธรรมดาก่อนนะ แม่ชียิงธรรมดาก็ดอกละ สองพัน นะครับ สามพัน สี่พัน นะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองให้แม่ชีนะครับ ใส่ skill ก่อนนะครับ มาดูความแรง damage ของแม่ชีก่อนนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันสี่ เจ็ดพันห้า นะครับ ประมาณนี้นะ มา โอเค เดี๋ยวรอนะครับ รอ cooldown ของแม่ชีนะครับ ผมจะใช้ไลแลกกับแม่ชีนะครับ combo กันนะครับ ไป นี่ครับ เมื่อผมกดใช้ไลแลกนะครับ มันจะเพิ่มความเสียหายนะ การโจมตีนะครับ ให้กับแม่ชีนะครับ เมื่อกี้เห็นนะครับ ประมาณ เก้าพัน นะ เพิ่ม damage มาประมาณสัก สองพัน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูใหม่นะครับ นะ แม่ชีตีไปครับ ประมาณ เก้าพัน ประมาณ หนึ่งหมื่น ครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปที่มอนกองใหญ่นะครับ ให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอ skill นะครับ ผมจะทำแบบ slow motion นะครับ อ่ะ ให้แม่ชีนะครับ ออก skill ก่อนนะครับ แม่ชีออก skill เสร็จนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ห้าพัน เจ็ดพัน นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยไลแลกนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งหมื่น นะ เก้าพัน หนึ่งหมื่น นะครับ เพิ่ม damage มา สองพัน นะครับ อืม ถือว่าเซตนี้นะครับ combo ได้อยู่นะ แม่ซีกับไลแลกนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเงื่อนไขการใช้ยากไปหน่อยนะครับ สำหรับผมไม่น่าปั้นนะครับ ผมว่าเอาไปปั้นตัวอื่น น่าจะใช้ดีกว่านะ สำหรับตัวไลแลกนะครับ ผมว่าค่อนข้างใช้สำหรับทีมเฉพาะนะครับ ส่วนเอาไปลง พี วี พี ผมว่าทีมแม่ชีนี่ยิ้มเลยนะครับ คือมันเพิ่ม buff โจมตีให้แม่ชีนะครับ แล้วก็คุกกี้ตัวอื่นด้วยนะ ไม่ใช่ว่า buff แต่แม่ชีอย่างเดียวนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวคุกกี้รสไลแลกเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ